สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งกบคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อัปเดตในการเลี้ยงกบของผมเองนะครับพี่น้อง อี พี นี้คงสิเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วครับพี่น้อง จาก อี พี ที่หกนะครับผ่านไกลมา อาทิตย์หนึ่งพอดีครับพี่น้องเจ็ดมื้อ มาเบิ่งความแตกต่างครับพี่น้อง จาก อี พี ที่หกมามาฮอด อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดนะครับ ใหญ่ขึ้นบักหลายเลยเด้อครับพี่น้อง โอ้ยตาสอนครับครับพี่น้อง นะครับรวมจาก ที่เขา เป็นหวกมาเลยนะครับ กบชุดนี้นะครับพี่น้องอายุ สองเดือนกับอีกสิบเจ็ดมื้อครับพี่น้องโอ้ย พี่น้องเอ้ยตาสอนครับพอขายเลยเด้อครับพี่น้อง สามตัวโลตัวน้อยแน่ก็สิสี่ตัวโลนี่แหละครับพี่น้องสำหรับไซนี่นะครับ หัดห้องเลยเด้อครับพี่น้อง หัดห้อง <laughs> เริ่มหัดห้องแล้วครับพี่น้อง มีพี่น้อง ถามเขอมาเนาะครับว่า กบอายุกี่เดือนนะครับจังสิเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนาะครับ ปีหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวผู้กับปีหนึ่ง ตัวแม่กับปีหนึ่งครับพี่น้อง จังสิใส่ ในการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนาะครับพี่น้อง แล้วก็ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอีกนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่งนั่นเฮาจะ ผสมพันธุ์หรือว่าจะเอาลูกออดได้กี่ครั้งเนาะครับพี่น้อง ได้บ่ต่ำกว่าสี่ห้าครั้งครับพี่น้อง แต่ละแต่ละแม่นะครับแต่ละแม่แต่ละคู่นะครับพี่น้อง เมื่อเฮาเอา เทื่อนึงแล้วนะครับ ก็จะ เอาไปพักไว้จักอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ เอามาผสมกันอีกก็ได้นะครับ คู่หนึ่ง ก็สิผสมได้อยู่ สามสี่ เที่ยพุ่นเด้ครับพี่น้อง นะครับ บ่บ่บ่แม่นว่าเอาเทื่อเดียวแล้วแล้วเลยบ่แม่นจังซั่นนะครับ เมื่อเฮาผสมเทื่อนึงแล้วนะครับเฮาก็จับแยกกันออกนะครับ ให้พักไว้จักอาทิตย์นึงนะครับหรืออาทิตย์กว่าๆแล้วก็เอามาใส่กันอีกได้ครับพี่น้องเขาก็สิเข้าคู่กันอีกนะครับ สำหรับพี่น้องสงสัยว่า เลี้ยงกบ แค่สี่เดือนห้าเดือนคือเห็นมันเข้าคู่กอดคู่อันนั้น มันบ่ทันได้ ได้คมกันดอกครับพี่น้องแบบบ่ภาษาบ้านเฮาเนาะมันบ่ทันคมคมกันนะครับเป็นการหยอกกันนะครับเป็นการ เป็นการหยอกกันระหว่างกบตัวผู้กับกบตัวแม่นะครับพี่น้อง คมกันเล่นๆนะครับพี่น้อง ถ้าจะ มันจะโคมกันจริงๆแล้วนั่นก็คือต่อเมื่อ อายุ ปีหนึ่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งเท่านั้นนะครับพี่น้องจังสิจังสิโคมกันจริงจังนะครับพี่น้องจังสิคิดว่า ตรงนั้นสิเอาไข่เอา พ่อพันธุ์ได้นะครับพี่น้อง สำหรับเฮาเลี้ยงมาแค่สามเดือนสี่เดือนเห็นมันขึ้นโคมกันขี้กันนั่นมันหยอกกันนะสิครับพี่น้องเป็นการหยอกกันขึ้นขี้หลังกันนะครับ บ่แม่นว่าโคมกันนะครับ ครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็สงสัยเนาะครับว่า เลี้ยงได้สี่เดือนห้าเดือนคือ โคมกันแล้วคือจังสิผสมพันธุ์กันแล้วจังซั่นอันนั้นเป็นการเข้าใจผิดเนาะครับบ่แม่นนะครับพี่น้อง อายุของเขาต้องปีหนึ่งขึ้นนะครับพี่น้องปีหนึ่งคันเขาเห็นก็ถือว่า เห็นเขาโคมเห็นเขาโคมเขาหยังกันแล้วนั่นถือว่า เขาพร้อมที่ สิไข่จริงๆแล้วนะครับพี่น้องคันคันต่อเมื่ออายุเขาปีหนึ่งขึ้นไปนะครับพี่น้อง คันเขาเลี้ยงไปแค่ สี่เดือนห้าเดือน นะครับเห็นโคมกันนั่น เป็นการหยอกกันนะสิครับพี่น้องเป็นการเล่นหยอกล้อกันของนิสัย ของกบซื่อๆนะครับ นี่คือจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นั่งขี่หลังกันเล่นไปครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสอนครับพี่น้อง สามตัวโลสี่ตัวโลนี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นก็มาถามอยู่หรอกหากว่าท่านขายครับพี่น้อง นะครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเขามาก็ให้คำตอบเลยเด้อครับพี่น้องเด้อกบที่สิใส่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่สมบูรณ์แบบก็คือหนึ่งปีขึ้นไปนะครับพี่น้อง บางเจ้าก็ว่าเจ็ดเดือนแปดเดือนเนาะครับผมก็ บ่แนะนำเนาะครับตอนนั้น ผมก็เคยลองผิดลองถือมาครับตะกี้ ผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดเดือนแปดเดือนก็เฮ็ดได้มันบ่แม่นครับพี่น้องผมเฮ็ดหลายเที่ยแล้วครับ บ่บ่ไข่ครับพี่น้องบ่ไข่นะครับ ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้องปีหนึ่งได้เต็มที่เลยคือคิดยังไงว่าสิบเอ็ด สิบสองเดือนน่ะนะครับพี่น้องสิบเอ็ด สิบสองเดือนสิบสองเดือนก็เป็นปีหนึ่งเนาะ สิบเอ็ดเดือนก็ก็สิได้อยู่ครับประมาณสิบเอ็ดเดือนถึงปีนี้แล้วครับพี่น้อง อายุเขาก็ต้องได้ทั้งเพศแม่เพศผู้นะครับพี่น้อง เอาอย่างง่ายๆเลยว่าสรุปว่าต้องเป็นปีหนึ่งอะครับพี่น้องอายุเขาจังค่อยสิเหมาะสำหรับการผสมพันธุ์นะครับพี่น้อง อันนี้จัง จังของผมอยู่ตอนนี้ใหญ่แต่โตซื่อๆครับพี่น้องอายุแค่ สองเดือนกับอีกสิบเจ็ดมื้อนึงนะครับพี่น้อง <laughs> สำสำหรับมือใหม่ลางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะครับก็สิเห็นว่าเออมันโค้มกันมัน หยังกันในน้ำในลักษณะแบบที่ว่ามันขึ้นชี้กันคล้ายๆคือมันโค้มแล้วนั่นมันบ่แม่นนะครับพี่น้องเด้อมัน เป็นการ หยอกกันนะครับหยอกกันเล่นกันนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับที่สิโค้มจริงจังแล้วนั่นอายุเขาต้อง สิบเอ็ด สิบสองเดือนเป็นปีเท่านั้นครับพี่น้องนะครับ สำหรับที่ กบที่พร้อมผสมพันธุ์นะครับมันก็มีในลักษณะที่เราต้องเบิ่งนะครับ มีต้องเบิ่งในลักษณะ อยู่นะครับพี่น้องแต่ว่า ผมก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ากบม้วนนี้มันยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะคันเมื่ออายุมันครบผมก็ สิบอกนะครับในวิธีที่ว่าเฮาสิเบิ่งกบพร้อมที่ผสมพันธุ์นี่เบิ่งแบบใดตัวผู้เบิ่งแบบใดตัวตัวเมียเบิ่งแบบใดจังซี่เนาะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เพราะว่ามันบ่สามารถเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับเพราะว่ามันยังมันยังน้อยอยู่ครับเนี่ยครับพี่น้อง อายุมันบ่ทันได้ครับ กบ ชุดนี้นะครับก็แค่อายุสองเดือนกับอีกสิบเจ็ดมื้อแค่นั้นครับพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ยสวรรค์เลยครับพี่น้องตัวเป่งๆทั้งนั้นเลย แล้วก็พี่น้อง ที่ว่าสงสัยนะครับว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ เฮาผสมพันธุ์ได้จักเที่ยว จังซี่นะครับได้สามเที่ยสี่เที่ยครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเอาเด้อครับเด้อ เฮาเอาเที่ยนึงแล้วเฮาก็ จับแม่จับพ่อจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นแยกออกมานะครับพี่น้องผ่านไปอีกจักอาทิตย์นึง ปล่อยให้สุดแรกเขาบ่ออกแล้วเฮาก็จับเขาอีกสุดสองเลยครับพี่น้อง การ เพาะพันธุ์ซุมื้อนี้นะครับบ่จำเป็นต้องรอฝนรอฟ้านะครับพี่น้องขอแต่ว่า เฮาเฮาผสมพันธุ์ให้ให้ถูกกับเดือนนะครับเดือนที่จะ นิยมผสมพันธุ์กบกันนี่ก็คือ มีนาเมษาเท่านั้นครับมีนาเมษาแล้วก็ไปหา ช่วงที่ว่าประมาณเดือน มีนาเมษาพฤษภากรกฎานะครับก็เฮ็ดได้นะครับก็เลยใส่หน้าฝนก็ยิ่งดีนะครับก็ทำได้ดีนะครับ คันสำหรับหน้าหนาวแล้ว เขาสิว่าเขาคูนะครับพี่น้อง เขาบ่ เขาบ่เขาคูนะครับสำหรับหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวนี่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ ก็มีกรรมวิธีต่างๆนะครับสำหรับเพาะเพาะพันธุ์นะครับก็เฮ็ดบ่ยากดอกครับพี่น้องผมก็สิบอก ในบอกให้พี่น้องรับรู้ในคลิปอื่นๆนะครับสำหรับกบสุดที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ผมก็ว่าสิเฮ็ดเป็นพันธุ์นะครับก็สิขายไปแน่ แต่ว่ามันก็ยังยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะคันมันใหญ่หรือว่าครบ ครบอายุ แล้วผมก็สิสามารถบอกกรรมวิธีในการเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งตัวผู้ ตัวเมียลักษณะแบบใดที่สิพร้อมผสมพันธุ์นะครับ อันนี้มัน เบิ่งให้ให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันได้ดอกครับพี่น้องมันยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะตัวใหญ่ๆอายุเป็นปีนะครับเนาะมันจังค่อยสิสามารถบอกพี่บอกน้องได้ว่าลักษณะของตัวผู้มันสิ แบบใดลักษณะตัวแม่แบบใดเนาะครับจังสิพร้อม ที่สิผสมพันธุ์ได้นะครับ อันนี้ก็อายุแค่นี้แค่ สองเดือนก็อีกสิบเจ็ดมื้อนึงครับพี่น้อง <laughs> มันใหญ่ ก้อนอายุครับพี่น้องกบพันธุ์เนี่ยพันธุ์เทวดา <laughs> โอ้ยผมสอนครับพี่น้องผมสิ ยึดติดยึดมันเอาพันธุ์นี้เลยแหละครับพี่น้องผมบ่เลี้ยงพันธุ์อื่นต่อไปนะครับมันปรากฏว่ามันใหญ่อีหลีครับพี่น้องใหญ่เกินอายุของมันอีหลีครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูครับพี่น้อง ตาสวรรค์ครับบ่ครับพี่น้อง จาก อี พี ที่หกมาที่ผมกำลังถ่ายทำ อี พี ที่เจ็ดนี่ก็แค่อาทิตย์เดียวนึงครับพี่น้องต่างตาขึ้นเลยครับ โอ้ยตาสวรรค์ครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ท่านใดก็ที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ